สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาแอ่วเหนือกันเจ้า อยู่ที่เชียงราย พามาเที่ยวคาเฟ่ ละลิตาคาเฟ่ สวยไหมเอ่ย สวยมาก สวยใจละลายเลยดูดิ ยังกับภาพวาดเนี่ย โอ้โห ก็จัดซะ ฮารุฮารา สวยอะ ชอบ คนเป็นคนที่ชอบดอกไม้เห็นแล้ว เออเฮ้ย ดูดิ สวยมาก ดูดอกหน้าวัว สวย อืม กล้วยไม้ก็สวย อะไรก็สวย สวยไปหมด ดูดิ ทุกมุมเลยอะ อ๋อ หมดไปค่าตกแต่งเท่าไหร่เนี่ย สวยมาก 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 โอ้โห ยังก็อยู่บนวิมานจริงๆ สวยมาก ยิ่งมีก็ปล่อยหมอกออกแบบนี้ด้วย เหมือนเลยอะ ลองจินตนาการดูเนาะ เหมือนอยู่ในวิมานจริงๆ อืม สวยมาก ใครไปเที่ยวเชียงรายแนะนำไปเที่ยวที่นี่นะคะ ลลิตาคาเฟ่ อยู่ใกล้ๆกับวัดร่องเสือเต้นเนาะ แถวเนี้ยคือเป็นแหล่ง แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย อย่าลืมนะคะ ใครไปแอ่วเหนือช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเนาะ เหมาะในการท่องเที่ยว อากาศเย็นๆไปเที่ยว ถ้าไปแถวเนี้ยที่เที่ยวเยอะมาก ลองดูนะคะ ใครสนใจไปเที่ยว อันนี้ปันไม่ได้ถ่ายเองเด้อ อันนี้น้องก็ถ่ายมาให้ ต้องขอบคุณน้องเมย์ด้วย สวยดูดิเหมือนน้ำตกจริงๆเลยอะ สวยมาก โอ้โห คนนี้เก่งเนาะ ปั้นเป็นรูปลงรูปปลา สุดยอด น้ำตกหินเที่ยง สวยมาก ก็ทำเป็นเถาวัลย์ด้วย ชอบ นี่นั่งมองแบบนี้นั่งมองได้ทั้งวัน ถึงแม้จะเป็นของปลอมๆก็เถอะ แต่ก็ให้ความชุ่มฉ่ำเย็นสบายแหละ ออกจากนี้ไปหน่อยเดี๋ยวก็เป็นวัดร่องเสือเต้นนะ วัดดังของจังหวัดเชียงราย หรือจะไป อ่ะ วัดร่องขุ่น วัดอะไรดังๆ เยอะของเชียงรายที่เที่ยวเยอะมาก ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ ไปละเด้อ ไปละเด้อ